ตั้งแต่100 วันที่ผ่านมานะฮะทรัมป์ได้คะแนนเสียงที่ตกต่ำที่สุดในประวัติการ 70 ปีของประธานาธิบดีสหรัฐคือที่ 39% ความขัดแย้งในยูเครนความตึงเครียดในตะวันออกกลางสงครามการค้ามันยังมีคาราคาซังอีกมากมายนะมันจะทำให้โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยติดกับดักทรัมป์เนี่ยเอาแต่ประโยชน์นะครับการไปยืนตะวันออกกลางเขาก็เพื่อขายอาวุธแล้วก็ไล่คนออกจากพื้นที่จีนโฟกัสตรงที่การรักษาการค้าเสรีในขณะที่ทรัมป์กีดกันประเทศที่เจอปัญหาพวกนี้100 กว่าประเทศเนี่ยเข้ามาเจรจาอยู่สัก60ประเทศทรัมป์ต้องการครองตลาดโลกทุกอย่างยกเลิกระบบโลกาภิวัตน์กลายเป็นระบบโดดเดี่ยวตัวเองดีบีซัวเถาสวัสดีครับวันนี้ธงชาติอเมริกันโบกสะบัดนะครับมันเป็นเรื่องที่เป็นทรัมป์ Daily Report นะฮะผมขออนุญาต report ท่านผู้ชมนะฮะว่าตอนนี้ที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยที่มีการประชุมระหว่างจีนอเมริกาในเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงเนี่ยจะเป็นการนับหนึ่งนั้นยุติสงครามการค้าระหว่างจีนสหรัฐหรือเปล่าจริงๆแล้วคนที่มาคุยก็คือเฮอร์รี่เฟิงนะฮะซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจนะฮะกับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังนะครับสกอตต์เบสเซลนะฮะซึ่งสองท่านเนี่ย มาคุยกันเฉพาะเปิดเวทีเท่านั้นเองเปิดประเด็นเท่านั้นเองนะสิ่งที่จะต้องเจรจากันอีกหลายยกนะครับแต่ผมคิดว่ายกแรกก็สำคัญนะฮะในการที่จะมองว่ากรอบการเจรจาจะเป็นอย่างไรยกตัวอย่างเช่นจะเอาเรื่องอะไรมาเจรจาเอาไต้หวันมาเจรจาไหม เอาเรื่องเกี่ยวกับการยกเลิก tariff ก่อน ค่อยเจรจาหรือจะให้ tariff มันคาอยู่อย่างนี้แล้วเจรจากันไปนะอันที่3นะครับทำอย่างไรจะให้ tariff มันเหมาะสมอันนี้เป็น3ประเด็นที่เขาคุยกันแน่ๆนะครับ3ประเด็นนี้เรารอฟังกันต่อไปนะครับว่าเขาจะเจรจากันอย่างไรแต่ว่าสิ่งที่อยากจะให้ท่านรับทราบตอนนี้คือว่าตั้งแต่100 วันที่ผ่านมานะฮะทรัมป์ได้ทำสิ่งอะไรหลายๆอย่างที่รวดเร็วฉับไวและรุนแรงมากๆนะครับและได้คะแนนเสียงที่ตกต่ำที่สุดในประวัติการ 70 ปีของประธานาธิบดีสหรัฐคือที่ 39% เรตติ้งพูดง่ายๆว่าประชาชนแค่ 39% เท่านั้นที่สนับสนุนเขานะครับที่เหลือต่อต้านหมดนะครับเขาก็เลยสร้างสิ่งที่เรียกกับดักขึ้นมา3อันนะฮะที่เขาเป็นคนวางกับดักตัวเองไว้นะฮะซึ่งเขาเป็นคนรับปากประชาชนว่าเขาจะแก้ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ3อย่างเนี่ยนะฮะในการหาเสียงนั่นคือ1สงครามยูเครน2สงครามตะวันออกกลาง3เรื่องการประกาศนะฮะการแก้ไขปัญหาเรื่องสินค้านำเข้านะฮะในประเทศสหรัฐอเมริกาหรือสงครามการค้านั่นเอง ยูเครนนี่เราทราบอยู่แล้วนะครับว่าเป็นปัญหาที่เรื้อรังมานานหลายปีแล้วก็เขาประกาศว่าจะสามารถจะยุติสงครามได้ภายใน24ชั่วโมง ตอนนี้ที่เขาประกาศนี่มันทำไม่ได้สักอย่างเลยนะครับไม่มีความคืบหน้าใดๆการเจรจาทางการหลายรอบก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับทุกท่านก็ต้องไปฟังในเนื้อหาของสงครามยูเครนว่ามันมีเรื่องราวอะไรเป็นยังไงมันลึกลับซับซ้อนมากนะฮะอันที่2ตะวันออกกลางทางช่องเราก็มีการพูดถึงตะวันออกกลางเยอะมากนะครับการมีสันติภาพในตะวันออกกลางก็มีเงื่อนไขหลายประเด็นมากเลยที่ตกลงกันไม่ได้การโจมตีเยเมนของอิสราเอล นะฮะรักษาจุดยืนแข็งก้าวต่ออิหร่านก็เป็นอะไรที่ยังคาราคาซังอยู่นะครับสงครามการค้าครับตั้งแต่วันที่2เมษายนเป็นต้นมามีประกาศ tariff มาทั้งหมดโอ้โหเยอะมากนะฮะแต่คิดว่าประเทศที่เจอปัญหาพวกนี้100กว่าประเทศเนี่ยเข้ามาเจรจาอยู่สัก60ประเทศนะตอนนี้การเลื่อนมาตรการออกไป90วันเพื่อจะเจรจาก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทรัมป์ได้ทำไว้เป็นกับดักนะฮะเสร็จแล้วก็ยังมีกับดักอีกอันหนึ่งที่อยู่ในเรื่องสงครามการค้าคือเรื่องจีนที่พูดเมื่อสักครู่เนี่ยจะทำยังไงต่อไปก็ไม่ทราบนะครับไอ้กับดัก3อย่างเนี่ยมันเป็นกับดักที่ทำให้เกิดมาตรการเกิดปัญหาเกิดข้อกังวลทางเศรษฐกิจขึ้นมานะว่าการเติบโตเศรษฐกิจของสหรัฐในไตรมาส1เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมันติดลบ 0.3 แล้วไตรมาส2จะติดลบอีกหรือเปล่าถ้ามันติดลบอีกก็จะ มีปัญหาเรื่อง technical recession นะฮะซึ่งเป็นปัญหาใหญ่มากนะฮะฉะนั้นการหยุดชะงักของห่วงโซ่อุปทานต่างๆในสหรัฐอเมริกาเองเช่น Walmart Target นะฮะการขาดแคลนสินค้าใน shelf จะเป็นความขัดแย้งกับประชาชนครับเพราะประชาชนจะได้รับผลกระทบอย่างเต็มกำลังนะฮะจะไม่มีของขายใน shelf ของ Walmart กับ Target เนี่ยหรือแม้กระทั่ง shelf ต่างๆในซูเปอร์มาร์เก็ตของก็จะหายไปนะครับโดยเฉพาะสินค้าที่มาจากจีนนะฮะและถ้าเจรจาไม่สำเร็จสินค้าก็จะหายไปเรื่อยๆนะครับในประเทศอื่นๆนะครับการวิเคราะห์อีกอย่างหนึ่งที่เราจะอยากต้องให้เข้าใจตรงกันก็คือว่าสงครามการค้าเนี่ยเป็นส่วนใหญ่และเป็นอันดับหนึ่งในสายตาคนประชาชนนะฮะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผลกระทบไปทั่วโลกก็คือสภาวะเศรษฐกิจถดถอยวิกฤตหนี้และสงครามโลกที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับอย่าลืมนะครับว่า สงครามยูเครนก็ยังเป็นปัญหา เรื้อรังนะฮะ และคาดว่าอาจจะยิ่งใหญ่ใหญ่โตขึ้นมาหรือขยายความรุนแรงขึ้นมาได้นะหลังวันที่15พฤษภาเราประมาณการว่าการที่รัสเซียเนี่ยไม่คืนดินแดนที่ยึดมา 20% ให้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่จะต้องยอมรับแล้วครับนะฮะและอีกอย่างหนึ่งก็คือยูเครนต้องไม่เข้านาโต้ก็เป็นสิ่งที่ยอมรับได้แล้วครับ แต่สิ่งที่ไม่ยอมรับไม่ได้ก็คือเรื่องการจะให้อนาคตของยูเครนมีความมั่นคงได้อย่างไรไม่โดนโจมตีอีกได้อย่างไร นะฮะจะต้องมีการมอบอาวุธให้ทางยูเครนเช่น Patriot หรือ F-16 หรือขายอาวุธให้ยูเครนให้ ป้องกันตัวเองได้อย่างไรอันนี้เป็นโจทย์ที่ยังตอบกันไม่ได้นะครับ หรือแม้กระทั่งเรื่องอิสราเอลยึดครองฉนวนกาซาการประสานงานเรื่องการย้ายถิ่นของชาวปาเลสไตน์ นะฮะจุดแก้แข็งก้าวของอิหร่านที่จะผลิตนิวเคลียร์หรือไม่หรืออาวุธนิวเคลียร์มีไหมในอิหร่านนะฮะอะไรพวกนี้นะฮะเป็นสิ่งที่ทรัมป์กุมขมับปวดหัวเป็นอย่างยิ่งนะครับแม้กระทั่งการสงครามการค้าที่เราพูดเมื่อสักครู่เนี่ยมันยังมีคาราคาซังอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นเกาหลีไต้หวันก็ยังไม่สามารถเจรจาการค้ากับสหรัฐได้ลงตัวสถานการณ์อย่างเงี้ยมันจะทำให้โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยติดกับดักไปไหนไม่ได้เลยสรุปก็คือ3กับดัก ที่เป็นอันตรายสู่หายนะของทรัมป์ก็คือความขัดแย้งในยูเครนความตึงเครียดในตะวันออกกลางสงครามการค้าที่ไม่มีสถานการณ์การออกอย่างชัดเจน อันนี้เราเห็นใช่ไหมฮะวิเคราะห์เห็นแล้วว่า3เรื่องเป็นเรื่องใหญ่สำหรับโดนัลด์ทรัมป์โดนัลด์ทรัมป์เป็นคนที่มีความสามารถครับ เป็นคนที่มีความอัจฉริยะครับผมก็ยังคิดว่าเขามีความสามารถในการแก้ปัญหาได้ที่ผ่านมาเขาแสดงฝีมือหลายครั้งนะครับในการแก้ปัญหามันอาจจะรุนแรงอาจจะโง่เง่าอาจจะบ้าบินอาจจะไม่มีสติทำอะไรก็ไม่รู้แต่ผลออกมามันก็อาจจะเป็นไปได้ในโลกนี้มันต้องคิดนอกกรอบครับถึงจะได้ผลสำเร็จอันยิ่งใหญ่ คือผมยัง ค่อนข้างจะมั่นใจอย่างหนึ่งว่าโดนัลด์ทรัมป์มีความบ้า เขาจะเดินต่อไปครับแล้วเขาจะประสบความล้มเหลวหรือไม่มันมีผลต่อประเทศต่อโลก ต่อทุกคนในโลกนี้แน่นอนนะฮะผมอยากเปรียบเทียบให้ฟังว่าในเรื่องของความ ยิ่งใหญ่ของ อเมริกาเทียบกับความยิ่งใหญ่ของจีนเนี่ยอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปในรอบ 20 ปีนี้ฮะตอนนี้ณปัจจุบันปี 2023 นะฮะ24 เรายังไม่พูดถึงเพราะเราไม่มีข้อมูลจีนมีอัตรา manufacturing ของโลกเนี่ยประมาณ 29% ตีว่า 30 ก็ได้ง่ายๆและสหรัฐมีประมาณ 17 นะฮะจะเห็นความแตกต่างว่าใน กำลังผลิตของสหรัฐเนี่ยมันต่ำกว่าจีนเยอะนะฮะประเทศที่ยิ่งใหญ่ อันดับ 3 อันดับ 4 ก็ไม่หนีกันเท่าไหร่นะครับคือญี่ปุ่นกับเยอรมันประมาณ 5.1% เราก็จะเห็นสิ่งที่ จีนนำอยู่เยอะนำถึง 29% นะนำอยู่เยอะมากนะครับเพราะว่าเหตุผลก็คือจีนเป็นโรงงานของโลก เท่านั้นยังไม่พอนะครับจีนยังมีหลายสิ่งหลายอย่างมากมายที่นำสหรัฐเยอะมากเลยที่ทุกคนไม่รู้นะครับลิขสิทธิ์หรือสิทธิบัตรหรือ patent ในภาษาอังกฤษเนี่ย ในเรื่องการประดิษฐ์เนี่ยเขาเรียกว่าการแข่งขันในการประดิษฐ์เนี่ยในโลกเนี่ยจีนนำหน้าไปคนอื่นมาเยอะมากเลยอ่ะสหรัฐอยู่ที่ 14% จีนอยู่ที่ 70% นะของ patent ทั่วโลกเนี่ยอัตราเติบโตมันสูงมากเลยจนแบบ มันไม่เห็นฝุ่นเลย70 กับ 14 ถ้าคนอื่นไม่อยากจะพูดเลยครับยุโรป 2.7 อันนี้มันน้อยจนแบบไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ70 กับ 2.7 เนี่ยนะฮะทั้งที่ประเทศไซส์มันก็ครึ่งๆแล้วครับประชากรแต่ว่ายุโรปน่าจะมี GDP พอๆกับจีนนะฮะแต่ว่าอัตรา patent มันต่างกันตั้ง ผมตีง่ายๆก็ตั้ง 20 กว่าเท่าอ่ะ อันนี้คือจุดแข็งของจีนจริงๆนะเรื่อง patent เนี่ยเรื่องสิทธิบัตร อีกอย่างหนึ่งครับกำลังผลิต สมาร์ทโฟนของโลกเนี่ยจีนมีตลาดครับตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกของสมาร์ทโฟนครับก็คือ285ล้านเครื่องสหรัฐมี125ล้านเครื่อง นะอันนี้คือสิ่งที่เห็นชัดนะครับว่าสหรัฐมีตลาดที่เล็กกว่าจีนเยอะนะครับ เรื่องโทรศัพท์มือถืออีคอมเมิร์ซก็เป็นกันครับอีคอมเมิร์ซในโลกเนี่ยอยู่ที่จีน 3,067 billion นะครับ สหรัฐอยู่แค่ 1,200 billion มันห่างกันหลายเท่าเลยนะครับประมาณ3เท่า2เท่ากว่า3กว่าจะเห็นว่าตลาดจีนใหญ่กว่าสหรัฐเยอะเลยเรื่องอีคอมเมิร์ซนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับที่สำคัญก็คือ Research ครับ Research ในเรื่องไหน Design and Research หรือ Fab ของชิป ทุกคนอย่าคิดว่าชิปอเมริกาเก่งกว่าจีนล้าหลังจริงๆ จีนล้าหลังนิดหน่อยเองนะครับไม่ได้เยอะแต่ถ้ากำลังผลิตหรือการที่วิจัยพัฒนาแล้วผลิตผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมาเนี่ย โอ้ยจีนเหนือกว่าสหรัฐเยอะแยะเลยครับจีนมี article public ก็คือผลงานวิจัยทางด้านชิปนะครับ 160,852 ชิ้น เทียบกับสหรัฐมี 71,688 ชิ้น เราให้แสดงให้เห็นว่าเรื่อง chip design เนี่ยจีนเหนือกว่าสหรัฐประมาณ 3 เท่า 2 เท่ากว่า เราจะเห็นสิ่งนี้ที่เห็นชัดคือว่าถ้าเราพูดถึง STEM พูดถึงวิทยาศาสตร์ พูดถึงการผลิตเนี่ยโอ้โหมันนำกว่าเยอะมากเลยโอเคเนี่ยบาง sector เนี่ย จีนอาจจะแพ้สหรัฐนะแต่ใน sector ที่ผมพูดถึงเนี่ยมันใหญ่กว่ากันเยอะเลยนะครับ จีนใหญ่กว่าสหรัฐเยอะเลยนะครับ อย่าไปคิดว่าจีนเล็กนะครับ จีนเติบโตเร็วมากแล้วสหรัฐไม่ค่อยเติบโตไงเราลองเปรียบเทียบภาพรวมนิดหนึ่งนะฮะในสถานการณ์ปัจจุบันเราวิเคราะห์ว่าสีจิ้นผิง กับโดนัลด์ทรัมป์ทำอะไรกันอยู่นะฮะ ในเกมการเมืองระหว่างประเทศวันที่ 7-10 พฤษภาคมสีจิ้นผิงเยือนกรุงมอสโกเพื่อฉลองครบรอบ 80 ปีแห่งชัยชนะของสหภาพโซเวียตเหนือเยอรมันในสงครามโลกที่ 2 มันเป็นยุทธศาสตร์อย่างหนึ่งที่จีนกับรัสเซียเนี่ยจะประกาศให้โลกรู้ว่าเขาสนิทกันมาก มีการลงนามในทวิภาคีหลายฉบับนะฮะแล้วก็มีการทำการฉลองครบรอบ 25 ปีในการที่ปูตินได้เป็นประธานาธิบดีของรัสเซียตั้ง 25 ปีนะผ่านมาเร็วมาก ปูตินเนี่ยเป็นคนที่ได้รับเลือกตั้งนะครับเขาไม่ได้เป็นเผด็จการนะครับรับเลือกตั้งมาจากการออกเสียงของชาวรัสเซียทั่วประเทศได้คะแนนเสียงถึง 52.94% นะครับเก่งนะครับฉะนั้นสีจิ้นผิงก็ไปร่วมฉลองกับปูตินในการฉลองครบรอบ 25 ปีในการครองอำนาจและฉลอง 80 ปีในการชนะเยอรมันนะฮะและยังไม่พอครับยังเสริมสร้างความสัมพันธ์จีนรัสเซียให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นสีจิ้นผิงต้องไปครับเพื่อประกาศให้โลกรู้ว่า2คนนี้เป็นพันธมิตรแล้วก็จะร่วมรบกันถ้าเกิดอะไรขึ้นมาก็ สามารถช่วยเหลือกันได้นะครับจีนรัสเซียมีประชากรรวมกัน 1,562 ล้านคนมีพื้นที่ทั่วโลก 26 ล้านตารางกิโลเมตรหรือประมาณ 17.7% ของโลกเห็นไหมครับว่า2ประเทศนี้ใหญ่แค่ไหนนะฮะมีทรัพยากรที่เอื้อประโยชน์ต่อกันนะฮะอยู่ประเทศที่ติดกันสามารถส่งโลจิสติกส์ต่างๆให้กันได้นะฮะสองประเทศนี้เป็นยักษ์ใหญ่ของโลกที่สร้างความกังวลให้สหรัฐอเมริกากับสมุนตะวันตกแน่นอนนะฮะอีกฟากหนึ่งของโลกครับก็คือโดนัลด์ทรัมป์ทำอะไรอยู่โดนัลด์ทรัมป์มีกำหนดการ 13-16 พฤษภาคมจะเดินทางไปตะวันออกกลางเพื่อไปเยือนซาอุดิอาระเบียกาตาร์สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นี่ก็เป็นภูมิรัฐศาสตร์โลกอันหนึ่งที่ทรัมป์จะต้องทำการเข้าร่วมประชุมสภาความร่วมมืออาหรับที่กรุงริยาดเพราะอะไรครับเพราะว่าตะวันออกกลางเป็นอีกขั้วหนึ่งอีกก๊กหนึ่งของโลกนะฮะที่เรียกว่าโลกมุสลิมก็ได้ครับที่มีอำนาจการต่อรองเยอะเป้าหมายของทรัมป์คือการขายอาวุธให้กับตะวันออกกลางนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับฉนวนกาซากับเกี่ยวอิสราเอลที่ จะทำการยึดครองให้ได้สำเร็จโดยมีเป้าหมายจะย้ายคนชาวปาเลสไตน์ออกจากฉนวนกาซาให้หมดและยึดครองทำมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกเป็นริเวียร่าของตะวันออกกลางซึ่ง ตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่นะครับเราก็มุ่งหวังว่าสิ่งที่ทรัมป์จะทำเนี่ยมันจะไม่ไร้มนุษยธรรมเกินไปนะครับเขาติดต่อไปทางอียิปต์กับจอร์แดนว่าจะย้ายคนปาเลสไตน์ไปอยู่ที่นั่นนะซึ่งอิสราเอลเป็นคนจัดการนะครับย้ายคน2ล้านคนซึ่งผมไม่คิดว่าจะสำเร็จนะครับแล้วก็คิดว่าทรัมป์เนี่ยเอาแต่ประโยชน์นะครับการไปยืนตะวันออกกลางเขาก็เพื่อขายอาวุธแล้วก็ไล่คนออกจากพื้นที่ในฉนวนกาซาเพื่อจะยึดครองพื้นที่นะครับเป็นการสร้างอาณานิคมหรือจักรวรรดิแบบใหม่นะครับมันผิดกับสีเลยครับสีไปเพื่อ ความสงบสุขครับความร่วมมือเพื่อสร้างระเบียบโลกใหม่เพื่อเป็นการคานอำนาจร่วมกับรัสเซียในการคานอำนาจของสหรัฐนะครับทรัมป์เดินทางไปที่ตะวันออกกลางเพื่อแผ่ขยายอำนาจและขายอาวุธนะเป็นสิ่งที่เราจะเห็นได้ชัดว่าจีนรัสเซียเนี่ยร่วมมือกันเพื่ออธิปไตยความมั่นคงความเป็นระเบียบและความร่วมมือเพื่อให้ ไม่ไปลุกรานใครนะไม่แทรกแซงใครนะครับแต่สิ่งที่สีกับปูตินทำเนี่ยผมก็คิดว่าเห็นชัดนะครับว่าเขาเป็นคนที่ทำเพื่อส่วนรวมนะครับไม่ได้ทำเพื่อส่วนตัวนะครับปูตินเองก็อายุมากแล้วนะ80แล้วนะใกล้80สีจิ้นผิงก็70กว่าแล้วนะฉะนั้นสิ่งที่สองคนนั้นทำเขาก็คงคิดว่าทำเพื่อประเทศชาติมากกว่าที่จะไปทำเพื่อประโยชน์ส่วนตัวแล้วเนาะเพราะว่าเขาก็ยิ่งใหญ่มาขนาดนี้แล้วครองอำนาจมา25ปีแล้วเขาก็สูงสุดในชีวิตแล้วเขาก็คงไม่ได้นั่งมุ่งหวังจะทำอะไรประโยชน์ให้กับใครอีกแล้วนะนอกจากเพื่อประเทศชาติของตัวเองเราจะมองสิ่งอย่างหนึ่งที่เรียกว่าทำไม สหรัฐถึงจะต้องกลัวตัวเองว่าตัวเองจะมีกับดัก3อันเนี่ยและมีมหันตภัยอีก3อย่างนะครับที่เรียกว่าหลุมอันตรายของสหรัฐซึ่งท่านดร.สมภพได้กรุณาอธิบายในเมื่อในคลิปที่แล้วนะครับผมเอามาเสริมนิดนึงนะครับว่า1ก็คือทุนก็คือตลาดหุ้นนะฮะ ซึ่งมันเป็นอันตรายอย่างยิ่งนะฮะ2ก็คือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับ3ก็คือค่าเงินดอลลาร์ว่ามันจะเพี้ยนไปแค่ไหนนะฮะสิ่งที่เขาอยากจะบอกว่าตอนนี้ ปริมาณเงินหมุนเวียนในการทำธุรกรรมระหว่างประเทศมันมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยมันเกิดจาก หลายๆปัจจัยนะครับแต่อยากให้มองให้เห็นว่าตอนนี้ดอลลาร์เนี่ยเมื่อปีที่แล้ว2023กับ024 2024มันต่างกันอย่างไร อัตราการหมุนเวียนของดอลลาร์ได้ลดลงครับจาก84เหลือ81ลดไป 3% นะฮะแล้วมันไปเพิ่มที่ไหนมันไปเพิ่มที่เงินหยวนกับเงินยูโรเงินหยวนเพิ่มมา 2% ครับเงินยูโรเพิ่มมา 1% เราจะเห็นได้ว่าปริมาณการหมุนเวียนของโลกเนี่ยมันเปลี่ยนไปในทางลดพึ่งพาดอลลาร์ให้น้อยลงไปเรื่อยๆครับผู้ใช้ธุรกรรมหรือนักธุรกิจหันไปใช้ยูโรกับหยวนมากขึ้นโดยเฉพาะหยวน ที่ทรัมป์ไม่ชอบเนี่ยมันเป็นการลดกระจายความเสี่ยงของนักธุรกิจครับเพราะเขามีกังวลกับเงินดอลลาร์ว่าเงินดอลลาร์จะเสื่อมค่าล่มสลายเราจะมองเห็นสิ่งหนึ่งนะครับว่าดอลลาร์ตอนนี้มีปัญหาเรื่องเรตติ้งเยอะมากเลยโดยเฉพาะการที่ดอลลาร์มีค่าลดลงนะฮะ หรือมีอัตราดอกเบี้ยที่แพงถึง 1.25 ทั้งที่อัตราดอกเบี้ยแพงก็คือจูงใจให้ถือเงินดอลลาร์แต่การถือเงินดอลลาร์กลับลดลงมันก็เลยเป็นอะไรที่เราคิดว่ามันเป็นอะไรที่เป็นภัยร้ายแรงเหมือนกันคุณอุตส่าห์ให้ดอกเบี้ยสูงแล้วเขายังไม่ถือเลยอ่ะเขาจะไปถือพันธบัตรดอกเบี้ยต่ำอย่างประเทศไทยเนี่ยแค่ 2% เขายังไปถือกันเลยทำไมเขาไม่ไปถือดอลลาร์เพราะความเสี่ยงของพันธบัตรไทยมันต่ำกว่านะต่ำกว่าเยอะนะครับฉะนั้นเราต้องเข้าใจนะว่าซอฟต์พาวเวอร์จริงๆของ ระบบโลกนั่นมันคือสกุลเงินครับดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมันครองโลกเขาสามารถสร้างอาณาจักรของเขาให้ยิ่งใหญ่ได้เพราะทุกคนเชื่อถือในดอลลาร์ถ้าวันไหนถ้ามีความลดลงในการเชื่อถือดอลลาร์ดอลลาร์ก็จะค่าลดลงเรื่อยๆนะครับดอกเบี้ยก็ต้องแพงขึ้นเรื่อยๆเพราะต้องจูงใจให้คนมาถือนะฮะ ยิ่งดอกเบี้ยสหรัฐแพงเท่าไหร่ก็แปลว่าความเชื่อถือน้อยลงเท่านั้นนะฮะยกตัวอย่างเช่นอาเซียนเราเนี่ยตอนนี้เรามีระบบเงินตราระบบใหม่ที่เรียกว่า CIP CIPF CIP นะฮะที่เป็นสกุลเงินที่สามารถแลกกันผ่านระบบเงินหยวนได้นะฮะและสามารถจะใช้อาเซียนพัดนะแลกไปแลกมาได้ผ่านระบบซิปของจีนนะครับเคยคิดไหมครับว่าในการใช้เงินหมุนเวียนทั่วโลกเนี่ยอันดับ1คือสหรัฐดอลลาร์อันดับ2คือยูโรอันดับ3คือหยวนอันดับ4คือเยนครับ แน่นอนครับมันชัดเจนอยู่แล้วและคุณเชื่อไหมครับอันดับ5คือเงินบาทไทยเฮ้ย ผมก็สงสัยว่าเพราะอะไรวะ เงินบาทไทยนี่มันใช้เยอะขนาดนี้เชียวเหรอ จริงๆแล้วมันอันดับ5ก็จริงนะแต่ปริมาณมันน้อยมากนะครับเพราะว่าอันดับ1มันเอาไปเกือบหมดแล้ว แต่อันดับ5เนี่ย ตัวเลขนี่เดี๋ยวมันเล็กมากเลยอันดับ5มันเท่าไหร่นะ 0.87 คือปริมาณการใช้เงินบาทเนี่ยมันใช้ในอาเซียนเยอะมากเลยนะฮะ คือเงินบาทมีอิทธิพลทะลุไปถึง12ปันนากวางสีเดียนเบียนฟูรัฐอาสัมมันไปที่เชียงตุงด้วยนะครับการใช้เงินบาทเนี่ยในพม่าก็ใช้กันเยอะลาวก็ใช้กันเยอะนะครับเงินบาทก็เลยมีปริมาณหมุนเวียนเยอะในประเทศพวกนี้นะในอาเซียนพูดง่ายๆนะแล้วก็มีการซื้อเงินบาทไปเก็บไว้เยอะเหมือนกันนะเพราะมันมั่นคงโดยเฉพาะพันธบัตรรัฐบาลไทยนะก็มีต่างชาติซื้อไว้พวกนี้ก็เป็นปริมาณเงินหมุนเวียน ในระบบนะประเทศไทยเราก็เลยมีอันดับ4ในการใช้ปริมาณเงินบาท 0.87 นะฮะ เรามามองสิ่งที่เรามองว่าอนาคตถ้าเงินบาทจะมีอำนาจในโลกนี้ได้เหมือนกันถ้าเรามีการค้าขายกับโลกนี้เยอะมันขึ้นอยู่กับการเทรดอะเราค้าขายเยอะเท่าไหร่เราก็จะมีเงินบาทหมุนเวียนเยอะเท่านั้นน่ะถ้าอยากให้ประเทศไทยเป็นประเทศมหาอำนาจคุณก็ต้องใช้การค้าเป็นหลักนะครับฉะนั้นสิ่งที่จีนวางแผนไว้ในอนาคตก็คือต้องมาดูแผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับที่15ของเขาที่เรียกว่าแผน ต้านสงคราม ภาษีทรัมป์ทำไมเรียกเช่นนั้นเพราะว่าเขาทำสิ่งที่ตรงข้ามกับมาตรการภาษีของทรัมป์ทุกอย่างนะเขา มีความเน้นก็คือโฟกัสตรงที่การรักษาการค้าเสรี จีนมองว่าเป็นโอกาสที่จะรักษาระบบความร่วมมือการค้าเสรี และการลงทุนที่เปิดกว้าง นะฮะในขณะที่ทรัมป์ทำในสิ่งที่ตรงข้ามคือกีดกัน นะฮะขึ้นภาษีไม่ให้มีการค้าขายโดยสะดวก ไม่ใช้ระบบ globalization ที่เรียกว่าโลกาภิวัตน์ในการใครเก่งอะไรทำอันนั้น สิ่งที่ยากก็คือรัฐบาลสหรัฐ ก็เก่งหลายอย่าง เขาก็ทำได้หลายอย่าง ยกตัวอย่างเช่นเขาทำซอฟต์พาวเวอร์ได้เก่ง service ได้เก่ง ขายสินค้าประเภทอาหาร หรือแฟรนไชส์ไปทั่วโลก ขายหนังฮอลลีวูดขายบันเทิงไปทั่วโลก นั่นคือซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็เป็นสิ่งที่เขาถนัด เขาก็ได้ดุลการค้าบริการทั่วโลกนะครับ แต่สิ่งที่เขาไม่เก่งก็คือ เขาไม่สามารถสั่งสินค้าราคาถูกได้ ไม่ผลิตไม่ได้ ราคาที่สู้ในตลาดโลกได้ เขาก็ซื้อคนอื่นมาใช้ อันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องในระบบโลกาภิวัตน์แต่ว่าทรัมป์ไม่อยากเป็นแบบนั้น ทรัมป์ต้องการครองตลาดโลกทุกอย่าง Make America Great Again เขาต้องการ ไม่พึ่งคนอื่นนะฮะ ฉะนั้นสิ่งที่เขาทำเนี่ยก็คือยกเลิกระบบโลกาภิวัตน์กลายเป็นระบบโดดเดี่ยวตัวเอง ไม่เชื่อมกับ supply chain ของโลก ไม่จำเป็นจะต้องทำให้เก่ง เราอยากทำเอง ในราคาแพงเราก็จะทำ ฉะนั้นเขาก็จะโดนต่างชาติหรือทั่วโลก ใช้วิธีเดียวกันในการต่อสู้กับเขา มันก็เลยกลายเป็นโลกระบบใหม่ที่เรียกว่าโลกระบบโลกาวินาศนะฮะ ก็คือต่างคนต่างไม่พึ่งกัน ฉะนั้นต่างคนต่างจะผลิตของตัวเอง ทรัมป์ ก็จะโดนโดดเดี่ยวครับ ทั่วโลกก็จะตัดทรัมป์ออกจากวงจรในการทำ supply chain แล้วก็เขาก็จะแข่งขันกับใครไม่ได้เลย เศรษฐกิจก็จะตกต่ำนะ อย่าลืมนะเพราะว่าทรัมป์มีข้อดีอย่างหนึ่งเขาเป็นผู้บริโภคตัวที่อันดับหนึ่งของโลกคือ 25% ของโลกเนี่ยคือเขาครับบริโภค แต่เขามีประชากรแค่ 5%เอง คือคนตัวเล็กอ่ะคนน้อยอ่ะแต่บริโภคเยอะ แล้วก็ทำตัวเองให้เป็น ตัวเขมือบของโลกอ่ะทำให้มันมีdemand ทั่วโลกขึ้นมาถึง 25%นะแต่ตัด 25%นี้ออกไปโลกอยู่ได้ไหม อยู่ได้ครับ ฉะนั้นสิ่งที่เขาทำตอนนี้คือตัดอเมริกาออกจากระบบ supply chain ของโลกเอา 25%ออกไป แล้ว 75%ค้าขายกันเอง ถามว่าอเมริกันจะอยู่รอดไหม 75%ก็คือที่เหลือก็อยู่รอดสบายครับ แต่ 25%เนี่ยถามว่าเขาจะขายสินค้าให้อีก 75%ได้ไหมขายไม่ได้เลยครับ เพราะว่าเขาจะไม่ซื้อ เพราะตัวเองอยากจะอยู่เองใช่ไหมฮะเขาก็จะอยู่ในระบบของเขา supply chain ของเขา แล้วเขาก็จะเจ๊งนะครับ เพราะว่าเขาก็ไม่สามารถค้าขายกันได้กันทั่วโลกได้ 75 ก็ใหญ่กว่า 25 อยู่แล้วครับตามตัวเลข ฉะนั้นโอกาสที่สหรัฐอเมริกาจะเติบโตก็มีนะฮะ สามารถอยู่ได้ครับ แต่ว่าเขาจะไม่โตเยอะ เขาจะอาจจะโตน้อย แต่ 75%ที่เหลือก็จะเติบโตอย่างรวดเร็ว เพราะมันมีกำลังมากกว่า แล้วก็มี supply chain ที่ดีกว่า มีประสิทธิภาพสูงกว่า แล้วเขาจะมีวิวัฒนาการได้ดีกว่า เพราะว่าเขาใช้วิธีใครเก่ง คนนั้นทำครับ ไม่ใช่ใครไม่เก่งก็ทำ นะฮะมันก็จะทำให้ระบบออกมาเลวไงครับจีนมุ่งหวังว่าจะสร้างเศรษฐกิจที่คาดเดาได้และมีเสถียรภาพหลีกเลี่ยงความไม่แน่นอนนั่นคือเป้าหมายของการวางแผนพัฒนาฉบับที่15นะฮะที่เรียกว่าแผนต่อต้านทรัมป์ใช้มีผลบังคับใช้ในปี 2026 ปีหน้าครับวัตถุประสงค์ของมันก็คือชัดเจนก็คือการใช้นวัตกรรมหรือการใช้การวิจัยพัฒนาสร้างกำลังผลิตที่มีคุณภาพใหม่ๆนะครับใช้นวัตกรรมของตัวเองไม่ต้องนำเข้านะครับทำตัวเป็นผู้นำของเทคโนโลยีระดับโลกไม่ใช่เป็นผู้ตามครับแล้วก็ใช้พัฒนา Open Source ก็คือ AI แล้วก็ดิจิทัลนะเพื่อสร้างเครือข่ายทั่วโลกแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพครับตอนนี้บริษัทใหญ่ๆในจีนอาลีบาบาเทนเซ็นก็มีนโยบายที่จะทำตัวเองให้เป็น Open Source ครับคือไม่ปกปิดตัวเองจากโลกภายนอกแล้วก็พยายามที่จะเชื่อมโยงกับโลกภายนอกโดยการช่วยกันคิดค้นพัฒนาสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นร่วมมือกับทุกประเทศนะครับเพื่อแข่งขันกับบริษัทเทคโนโลยีที่เน้นแต่กำไรสูงสุดจีนไม่ทำครับจีนจะทำสิ่งที่เรียกว่า Open Source เพื่อให้ทุกคนมีโอกาสพัฒนาขึ้นมาได้อย่าลืมนะครับว่าจีนวางตำแหน่งตัวเองเนี่ยก็คือตรงข้ามกับ สหรัฐทรัมป์นะฮะนโยบายต่างๆของจีนก็เปิดกว้างเสรีนะฮะร่วม supply chain ทั่วโลกครับกำลังผลิตที่มีคุณภาพใหม่การเพิ่มผลผลิตและประสิทธิภาพผ่านนวัตกรรมและการวิจัยพัฒนาที่มาจากจีนโดยตรงไม่พึ่งพาประเทศอื่น นี่คือแก่นหลักของแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติฉบับที่ 15 ครับติดตามต่อไปครับจีนสหรัฐก็ยังมีเรื่องราวเล่าสู่คนฟังทุกวันแล้วครับวันนี้อัปเดตสถานการณ์จีนสหรัฐให้ฟังเรามาวิเคราะห์ต่อหลังจากที่เหอลี่เฟิง นะฮะคุย กับสกอตเบสเซอร์ได้ข้อสรุปเป็นกรอบแล้วว่าเขาจะเดินไปทางไหนครับขอบคุณที่ติดตามชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมขอบคุณครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร